มาครับเดี๋ยววันนี้เสร็จพร้อมใช้อีกคันนะครับ เป็น TOYOTA HlLUX VlGO นะครับ VlGO CHAMP นะครับปี 12 นะครับ ตอนนี้ขัดสีเสร็จอีกคันหนึ่งนะครับ ค่อยๆทยอยเก็บให้ลูกค้าได้เลือกได้ชมได้ซื้อได้หาไปใช้งานกันนะครับ คันนี้ได้สีขาวนะครับ เป็นมือเดี่ยวป้ายแดงนะครับน็อตไม่มีขยับอีกแล้วครับ คันนี้สวยมากครับ ขัดสีแล้วฉ่ำนะครับ มีแม็กไลเนอร์พร้อมใช้เลยครับ ลูกค้าได้ใช้งานนะครับ เป็นแชมป์นะครับตัวนี้เครื่องทนแน่นอนครับ เป็นหัวเดียวนะครับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับ รถแบบนี้ได้เงินได้ทองนะครับคัสสีสวยครับ เป็นมือเดียวใต้ป้ายแดงนะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ เก็บให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ หน้าแชมป์นี่หล่อหล่อหล่อแน่นอนครับ ภาษีสวยนะครับภาษีเต็มนะครับ ภายในสวยกิ๊บนะครับ นี่ภายในสวยมากครับ เก็บซักล้างให้หมดนะครับ ท่านใดหาใช้งานไม่ผิดหวังนะครับน็อตไม่มีขยับเลยครับ นี่นะครับ ภายในคอนโซลดำนะครับสวยๆนะครับเดิมๆนะครับ เบาะไม่มีขาดนะครับมีตำหนิฝั่งนู้นนิดหนึ่งนะครับ สีสวยบางๆนะครับ หล่อครับวีโก้แชมป์นี่หล่อ แม็กไลเนอร์สวยๆครับ ดูแม็กไลเนอร์ครับพร้อมใช้งานเลยครับ หาใช้ต้องลำนี้นะครับ ภายในสวยนะครับ นี่ครับ คอนโซลดำนะครับเปื้อนยากครับ ซักล้างให้อย่างดีนะครับมีตำหนิตรงนี้นิดหนึ่งนะครับเบาะนะครับ ไม่มีขาดนะครับมีส่วนน้อยนะครับ ไม่มีขยับนะครับ <coughs> แต่ประตูซ้ายสวยนะครับ เดิมๆนะครับผมชอบรถเดิมครับรถเดิมเดิมนะครับ สวยมากครับลำนี้ ภาษี68นะครับเมษา30เมษานะครับ ฟิล์มติดให้ใหม่นะครับเป็นรอบคัน60นะครับ มีลูกค้าบางท่านติด80ให้บ่นว่ามืดนะครับ ก็ลำนี้ก็เลยติด60ให้นะครับ เป้งๆเลยครับ สีเดิมๆนะครับ ใต้ท้องสวยครับเก็บก้นให้เรียบร้อยนะครับ ดำๆนะครับ ตัวนี้แชมป์ประหยัดน้ำมันนะครับเครื่องถึกทนนะครับ รถเดิมนี่ สวยครับมีทรงนะครับทรงสวย ฝาท้ายแท้โรงงานนะครับ นี่ครับโตโยต้านะครับ สติ๊กเกอร์นะครับ คันหน้า L อยู่ครบนะครับ ตัวเลข5ตัวคันหน้าเดิมนะครับเดิมโรงงาน R นะครับ ของเครื่องแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีกระดิกนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับไม่เคยแกะนะครับ คันนี้ได้แบตใหม่นะครับแล้วก็ ผมได้มานี่คลัตช์หมดนะครับเปลี่ยนคลัตช์ให้ใหม่แกะกล่องเลยนะครับ ใช้กันยาวๆครับ ไฟเพิ่งขัดเมื่อกี้นะครับขัดให้ใสๆนะครับ กระจกกระจังหน้าเช็ดน้ำยาให้หมดแล้วนะครับ คันนี้ได้ปี 12 นะครับ Hilux Vigo Champ นะครับ ใช้งานนี่แจ๋วมากครับลำนี้ ภายในสวยมากครับ หาใช้งานไม่ผิดหวังครับ เบรกมือพร้อมใช้งานนะครับ แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับ เครื่องไม่ไอไม่พ่นนะครับ ท่านใดหาใช้งานนะครับลำนี้น่าใช้ครับ เป็นรถหัวเดียวนะครับ แม็กไลเนอร์อย่างสวยครับ เบิกให้ใหม่นะครับแม็กไลเนอร์นะครับคลัตช์ใหม่แม็กไลเนอร์ใหม่นะครับแบตใหม่นะครับ ผมเป็นรถเก็บงานนะครับ เก็บงานให้ความเรียบร้อยลูกค้าจะได้เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ภาษี68แอร์เย็นฉ่ำนะครับขัดสีให้แล้วนะครับ โอ้สวยมากครับ Hilux Vigo Champ นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็เก่งการเข้ามานะครับ 0989061141 นะครับ วิทยารถบ้านขอบคุณครับสวัสดีครับ